สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเพิ่งเข้า Roblox มานะครับ ผมว่าจะอัดคลิปนะครับ แล้วใครส่งอะไรมึงหนาเนี่ยผมรำคาญละ วันนี้พวกเราจะมา เก็บหนังสือพิมพ์การ์ตูนกันนะครับ ก็คือผมใกล้ได้รถอันนี้แล้วนะครับ รถบ้าน RV นะครับ RV ถูกแล้ว ถูกแล้ว อันนี้ผมจะเข้าโฟวีนะครับ เข้าเฟิร์สผลรวมมันช้า ใช่ มันเข้าช้า ขนาดตอนนี้ก็ยังช้าเหมือนกัน <laughs> เจ็บช้ำฉันพยายามแล้ว แต่ข้อความไม่เห็น โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงใครส่งอะไรมั้งหนาวไม่ต้องสนใจนะครับ อย่าไปสนใจเลยขาด ใช่ อย่าไปสนใจ โอ้ย งั้น โอ้ย โอ้ย ทำไมหน้าจอชอบมืดแบบนี้ตลอดเลย เนี่ยผมไม่ชอบ เพราะหน้าจอผมชอบมืดอะ ต้องรอเลย นี่ครับ อยู่คนเดียว อยู่คน อ๋อ แล้วก็โฟวีน้องผมนี่มันไม่กระตุกเลยอะ แล้วเข้าโฟวีน้องผมอะ แล้วมันก็ไม่แหลกเลยสักนิดนึง ไม่ต้องรอด้วย ไม่ต้องรอให้มันโหลด ใช่เนี่ยคือข้อดี แต่ว่ามันจะเสียเวลาดิ แต่โตโต โอ๊ย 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 ผมจะไม่ประกอบรถ เพราะว่าประกอบรถมันนานซะเหลือเกิน ผมก็อยากประกอบรถอยู่แหละ แต่ขี้เกียจ ไม่นะ แง่แง่ นั่นคืออะไรอะทุกคน ใช่ ผม อ๋อ เฮ้ย ลงปิ๊ก อ่ะ น้องประตูอยู่ตรงนี้ครับ น้องประตูต้องอยู่ตรงนี้เอาไว้ ผมจะกางกระเป๋าไว้ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะ ในบ้านน่าจะมีซอมบี้ โอ๊ย มีพัดลมด้วย เฮ้ย เฮ้ย ฮั่นแน่ จะทำอะไรอะพ่อหนุ่ม อ้าย เกมผม แทน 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 เอ้ย โอ๊ย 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 แรงนะ แรงนะ แกแรงนะ เอ้า มา ผมตายได้ไง โอ๊ย ช่วยผมด้วย ผมชักกระเดี่ยว ชักกระเดี่ยวอยู่เลย โอ้ ไปนะทุกคน ผมชัก ออก ผมเข้ามาในไหนเนี่ย โอ้ ผมเข้ามาในไหน ผมก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมตายอ่ะ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็มาเล่นแค่นี้นะครับ เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้น เดี๋ยวผมก็ต้องไปแล้วครับ คลิปนี้ก็ต้องไปกันก่อนนะครับ แต่เวลาที่เหลือ ผมจะไม่ให้มันเสีย ผมจะไม่ให้มันอันนี้อะไรไม่รู้ครับ อย่าไปสนใจพวกนี้นะครับ อย่าไปสนใจ อย่าไปสนใจ ทุย ไม่ใช่ อันนี้ ทุกคนครับ นี่ครับ ช่องพี่ผมนะครับ อย่าไปลืมติดตามด้วยนะครับ ช่องพี่ผมนะครับ มีผู้ติดตามอยู่ 14 หรือ 13 ผมจำไม่ได้นะครับ <coughs> ผมก็ได้อยู่หลายคลิป ผมก็ได้อยู่หลายช่อง พี่ผมได้แค่บางคลิปนะครับ นี่ Free Fire นะครับ กดติดตาม กดติดตาม อะไรนะ ภาค EP 3 ภาค 2 โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ตอนนี้ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวนี่ช่องผมนะครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ ช่องผม น้องเหลืองสุดแจ๋ว บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันครับ